พี่เป็นคนคืนถิ่นอยู่แล้วเนาะกลับมาอยู่บ้านเกือบ2 ปีแล้ว แล้วก็เห็นโครงการนี้ผ่าน Facebook แชร์มาก็เราเห็นว่าโครงการนี้น่าสนใจ มันเป็นโครงการที่ทำให้เรา พัฒนาศักยภาพของตัวเอง รู้จักตัวเอง แล้วก็ มีเครือข่าย เพราะว่าเราเห็นว่าเขารับสมัครทั่วภาคอีสาน แล้วก็คัดเลือก 15 คน อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็ ทำอย่าง 15 คนเนี่ยมันก็มีอาชีพที่หลากหลาย มุมมองที่หลากหลาย แต่ว่าเรามีอุดมการณ์คือเดียวกันก็คือการกลับไปอยู่บ้านแล้วก็อยู่กับชุมชนตัวเอง ก็เลยตัดสินใจที่จะสมัครแล้วก็ เข้าโครงการ อันนี้เป็นแอลมอนด์อีสานเนาะแถวบ้านเรียกว่าเม็ดกระบก อันนี้เป็น มันเป็น คล้ายๆกับอัลมอนด์ อันนี้คือเป็น มันเกิดเองตามธรรมชาติ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ชุมชน มันเป็นพืชที่ผู้เฒ่าผู้แก่เก็บแล้วก็กระเทาะมานานแล้ว อันเนี้ย เราเห็นว่าแถวบ้านเรามันมีเยอะ เราคิดว่าน่าจะเอามาทำอะไรได้ แล้วก็น่าจะเปิดช่องทางการตลาดมากได้มากขึ้น อันนี้ก็ลองมาทำผลิตภัณฑ์อย่างเป็นตอนนี้ก็ทำแบบง่ายๆ ก็คือเป็นตัวคั่วเกลือก่อน แล้วก็คิดว่าอนาคตน่าจะมี
ก่อนจะเจอพี่เมย์
ผลิตภัณฑ์
วันนี้ก็นี้
ต่อยอดเป็นอื่น ๆ อาจจะเป็นทำขนมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมมากขึ้น น่าจะเพิ่มช่องทางได้อีก